อัดมายิ้มมึงนิดเดียวอัด อัดอยู่เร็ว นะเบิร์ด มายิบแต่เก่ง
อะไรพี่
มานะเบิร์ดดู เบิร์ดมาเบิร์ด เบิร์ดอย่างนี้
ไม่ได้นี่ ทำดับดาบอก
มาลงเลยลงเลย เอางั้นเลย
ผมจัดให้มาดังว่าก็วินน็อตอ่ะ ผมตักด้วยไปแล้ว ตักด้วยไหม อันนี้พอเละเป็นเปียนะ อันนู้นไม่ไม่ไม่เป็นเลย
อืม
อ๋อ
rồi cha
เมายา
ไปท้องแล้ว
อ่า
สวยเด้งงนะ
มา
เละจองกันนะ
อุ้ยบ้านบ้านบ้านเอามีว่างเลยมีว่างเลย
เต็มมาเต็มมา
มีความว่างเลย เจ็บเอ้ย
พี่น็อต นี่เอาหูแนบไว้แบบนี้เลยเดี๋ยว
อืม
เอา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ยิงเก็บไปเลย
<laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนะเต้นแรกวัดผมไม่อยากวัดเลย <laughs> เซฟ
ไม่เกิดเพื่อไม่ใหญ่ๆเลย
ได้เลยซื้อรอน้ำมัดเลยเลย ยา
มา
พี่น็อต
เจ็บ
เดินเดินเดิน
น็อตอยู่ตา
เดินเดิน
น็อตมีน็อต
นะใจเอาแบบดังตรงแบบว่าลงปุ๊บดังปั้งเลย ดูดูฟังดูฟังดู
ไหน
น่าใจตรงดีกันผมว่าเรื่องแค่นี้
มา
ไอ้ยาเอ้ยหูแกหูอื้อมันแล้ว
มาตอนยังไม่รุ่งดี ตอนตอนยังไม่รุ่งดีตอนยังไม่รุ่งดี
เดี๋ยวตา
ไอ้แกหูอื้อมันเลยดิ
ทำคืน
อืมดังแกหูเตือนมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ขึ้นมีน็อตเลย
เดี๋ยวเลยพวกน็อตไปดังวะ มา เจ็บ
มันมาตีนิดมันมาตีนิด
มันก็ก่อยตาได้เจ็บ
ดังมันแกเตือนเลย
มันอีลุดเร็วเว้ย
ฮะ
มันอีลุดเร็วเว้ย
อ่ะอ่ะเจ็บ
จนรับชมนู่นนะ
ยิงได้ได้เลยวันนี้เลย
ผมว่าไรไม่ดังนี่นะลุดอย่างดังมานั้นนะ
ยิงกาดเลย
ขึ้นบีน็อตเลยวันนี้
ไงได้ได้อ๋อน้องพี่ยอมพี่ยอม
ขึ้นบีน็อตเลยเด้อเอ้ย
อะไรล่ะ
ขึ้นเลย เปเดินเลย
เอาเอ้ยวะ ขึ้นดอกไปนู้นอ่ะ
ฮะ ผมขึ้นกับว่าเต้ไม่ดังนี่ <laughs> ผมจีครับ
มา
มันลุดก่อน
มาอีกกิ้งไงอีกกิ้งไง
แล้วมันมาแล้วมันมาว่าผมแล้วดิ
อ่า
ไอ้ยาลุดเดี๋ยวก่อนด้วยเด้อ
มา
น่ะ ว่าไม่ว่าไม่รู้อย่างนั้น
โอ้ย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 อยู่ไหนอะอยู่ไหน
เปน็อตเปน็อต
ไอ้ยานั่นแหละ
ทีนี้นาดังเนี่ยเชฟเบอร์นี่เคสต่อไอ้เจ้าตา
ได้ได้ได้
ลงเอาบนเลย
อย่ารุบรุบอย่ารุบรุบ